สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ามานะครับ เราจะบินนก นี่ครับ เราจะไปสัมภาษณ์พี่เล็กกันนะครับ ว่าเมื่อคืนเขาเตะเมียเขาเฟี้ยวจังเลยครับ พร้อมยังครับ
ครับ
พร้อมยังพี่ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
โอ้เมื่อยขาครับ
เพราะ
เตะเมียครับ
เมียยังใช้ไปซื้อยาดมอยู่เลย
ผมเตะเมียจนผมจะเป็นลมครับผมก็เลยต้องซื้อยาดม
ไม่ธรรมดานะครับ เอาเป็นเฟี้ยวนะตัวเนี้ย
ก่อนผมจะเฟี้ยวผมก็เลี้ยวมาก่อนนะครับ
เลี้ยวไปซอยไหนครับ
เลี้ยวผิดครับ
ตัวนี้เขาหล่อนะ เป็นไงครับ นี่นะครับ ถ้าถามหาแก๊งเขาก็คือแก๊งหมูบินนะครับ ติดตามเขาด้วยที่ช่อง
เล็กมาแว้ว
เล็กมาแล้ว นี่พี่เล็ก เล็กมาแววช่องผมพี่หัว เอาหัวมาแวว นี่ครับ รุ่นใหญ่ อย่าลืมนะพี่นะ
ครับ
ครับพี่อ๋อย พี่มุ้ย พี่มุ้ยอยู่นู่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก๊ก ตื่นเลยตื่นเลย มาครับไป ไปล่าสุดพี่ด้วยตา ยังไม่ได้ครับตอนนี้ตัวตึงจัดครับ เอาแล้วแม่ออกมา ปาบแม่เอา
ไม่แล้ว
ไป พี่อ๋อย พี่มุ้ยเตรียมพร้อมนะครับไปพี่อัดไปพี่ เราจะไปบินนกกันแล้วนะครับ พี่มุ้ยจ้า เพิ่งออกจากร้านเหล้าใช่ไหมจ้า
กูอะอะไรพี่คนนั้นเขาขอเบอร์ผมมีเมียแล้ว
หล่อจัด พี่มุ้ยหล่อจัดเลยว่ะ ผมมีมือด้วย สวยหรู ดูนะครับเขาเดินมาแล้วครับ เอาเล็กมาแวว กำลังเดินต้มเตี้ยมมานะครับดู ไม่คนคู่นี้ไม่เคยกลัวเมียครับ นี่ดูดูกินเฟี้ยว มาแล้วครับเชิญครับเชิญ ดูครับ นอนอาบแดดครับ
ไม่รู้ว่าไม่ลุกไปไหนหรือลุกไม่ได้ก็ไม่
ดูครับพี่น้ำนะครับพี่น้ำตัวแกล้งหมานะครับ
ง่วงคนอื่น
ผมหมาครับ นี่นะครับอัดไว้เลยครับสองคนนี้ตัวแกล้งหมาครับ ผมหมาดูครับ ดู เอาว่ะ
ไม่รู้ว่าลุกไม่ได้หรืออ๋อลุกได้มันบาง
เย็น
เช้านี้เป็นไงครับพี่อัดครับ มันไหมครับ
ดีครับ
ดี เช้านี้ที่หมอชิด
หาดนี้ลมดีครับ
ลมดี หมุบ ไปแล้วครับ
น้องมีตาสวยจัง
กลุ่มนี้สวยมากเลยว่ะครู ทีเซ็ต ทีเซ็ต ทีเซ็ตนี่มา ฮึบ กูดบอย เก่งมาก ครับ